เจนนี่รัชนกร้องไห้หนักหลังโดนสาวปริศนาโทรมาบอกว่าเป็นเมียน้อยยิวฉัตรมงคลลั่นจะฟ้องให้แหลก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สวีทกันอย่างมากค่ะสำหรับเจนนี่รัชนกและสามียิวฉัตรมงคลโดยมีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องยูจินและในตอนนี้คงรักและความแสบซนกันทั้งประเทศค่ะแต่ล่าสุดทำเอาเจนนี่ถึงขั้นต้องวีนกลางไลฟ์หลังโดนสาวปริศนาโทรมาอ้างว่าเป็นเมียน้อยของยิวเจนนี่กำลังไลฟ์ขายของกับสามีอยู่ก็เกิดเหตุการณ์สายปริศนาโทรเข้ามากลางไลฟ์โดยเธออ้างว่าเป็นสามีเป็นเมียน้อยของสามีเลยมาพูดทนายฟังอยู่ฉันบันทึกเสียงอยู่จะส่งเสียงให้ทนายถ้าเป็นเมียน้อยจริงก็จะฟ้องให้แหลกฉันเตรียมการมาอัดเสียงไว้ก่อนแหละพูดสิตำรวจฟังอยู่พูดว่าเป็นเมียน้อยเมื่อไหร่พูดทีนี้สายปริศนาก็เริ่มเสียงสั่นๆแล้วก็วางไปในที่สุดนั่นเองค่ะจากนั้นเจนนี่ก็ยิ้มกลิ่มหยิบกระเป๋าแบรนด์เนมหรูขึ้นมาอวดพร้อมกับบอกว่ายิวทำให้เจนนี่ร้องไห้ค่ะแล้วก็ซื้อกระเป๋าให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้องไห้อีกท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูความน่ารักของทั้งคู่กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ